สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ ahope Reaction กลับมากันอีกแล้วนะคะ
Reaction
วันนี้กับการ React ของฝั่ง K-pop บ้าง เออวันนี้เราก็จะกลับมาดูฝั่ง
ว่ะ
K-pop กัน แต่ว่าวันนี้เราจะมาดูศิลปินเดี่ยวกัน อ่า
อ๋อส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเป็นวงหมดเลยนะ
เป็น ใช่ เป็นวงหมดเลย
มีสมาชิกนะ อันนี้เป็นเดี่ยวเหรอ ผู้หญิง
ถูกต้องเป็นผู้หญิงศิลปินหญิงเดี่ยวนะคะ ก็คือ BIBI นั่นเอง
อืม
รู้จักครับ
ไม่รู้จักค่ะ
จริงเหรอ เธอรู้จัก BIBI เหรอ
รู้จัก รู้จัก
รู้จักจากไหน
รู้จักที่จากเพลงที่มิลลิเอามา cover
อ่า ถูกต้อง The Weeknd
ใช่แล้วก็ตามไปฟัง
อ
อ่า ใช่ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ
ื ม แต่ว่าต้องเป็นเพลงที่แบบดีแน่เลิศ
เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะดีหรือว่าจะเลิศขนาดไหนแต่ว่าบอกก่อนว่าคือเรารู้สึกว่า
ถึงมีการ cover กันมา
BIBI อ่ะเป็นศิลปินหญิงที่มีเอกลักษณ์มาก เราก็จะรู้กันเนาะว่าสังคมความเกาหลีใต้อ่ะมันก็จะมีความแบบว่าปิตาธิปไตยรุนแรงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเออผู้หญิงอาจจะเขาเรียกว่าอะไรแบบมีบทบาทได้น้อยในสังคมของเกาหลีใต้
อ่ะ
ความชายเป็นใหญ่ในสังคม
อะไรอย่างเงี้ย เออชายเป็นใหญ่ถูกต้อง แต่ว่า BIBI เนี่ยเป็นศิลปินเดี่ยวที่เขาตั้งใจไว้แล้วว่าเขาจะ represent power woman
อืม
ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะสองเพลงจาก BIBI ก็คือนักปืนยอนแล้วก็ Derre นะคะ ไปดูกันเลยเอ้ยนับปืนยอนนับปืนยอนนี่มีความหมายด้วยนะ แบบคำหยาบนิดนึงอะแบบ this bitch อะ
อ๋อ
อืม
เออ ก็ดู character ดิ จะมาเบาๆ soft ๆได้ไงล่ะ
สายตาคือจิกอ่ะ
เหมือนแบบนายใหญ่อะนายใหญ่อะ
ถูก
อ๋อพ่อเสีย
คือหนังเลยอะเอาดีๆปะทั้งแบบเนาะ
ใช่ใช่
สำเนียงภาพอะไรอย่างเงี้ยที่ใช้อะ
อุ้ย
คือมันเล่า feel แบบ story อ่ะ
เออ เนี่ยเสียงเต้น
อืมยอมไม่ได้นะคะ
โอเค
เรียบร้อย
เรียบร้อยลอยทะเลไปแล้ว
มาเฟียหญิง
ของแท้
เล็บยาวมากเมื่อกี้
เออ ไม่แล้วแบบ powerful มากเฟรมเนี่ย
จริง
แล้วแบบลูกน้องก็คือเป็นผู้หญิงหมดเลย ที่เดินตามข้างหลังแล้วดู attitude ดิ
อันนี้หาเสียงเหรอหาเสียงนักการเมือง
นางเป็นนักการเมือง
อ่า
เชี่ยโคตรเท่เลย
แสดงว่าครอบครัวของ BIBI มีส่วนเอี่ยวกับการเมือง
อ่าอ่าดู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 
โคตรเท่อะ
กูชอบ inner เขามากเลยอ่ะแบบ ดูดิ
อืม
โอ้ยกลัว
เนี่ย
มันซีดอ่ะมัน
โอ้ยกลัว
เออเหี้ยจับผู้ชายใส่กรงหมา
아, 미안하다. 아,
ดู sorry ด้วยแปลว่าทำอะไรมันไม่ดีแน่
아, 내가 아, 많이 부족했을 것 같다.
ก็ตอนแรกมันเหมือนแบบรุนลาม
에?
BIBI อะไรเงี้ย
เออ
อืม
이제 얼마 안 남았다. 어? 내가 앞으로 니 싹 밀어줄게.
เออฉันจะใช้คืนให้
어? 야, 근데 형석이 형 진짜 내가 안 그랬다.
เออ
어?
กูว่าน่าจะพูดถึงเรื่องพ่อเขาที่เสียงานศพตอนเลิก
อืม แสดงว่ามีเบื้องลึกเบื้องหลังที่ทำให้พ่อเสีย
เป็นไปได้
뭔 소리야. 내 돈이면 씨발.
โอ้
อืม เขาสักข้างหลัง
ใช่เป็นรอยสัก
อันนี้ตัวจริงคือสักสักเลย ใช่ป่ะ
อันนี้ไม่รู้เลยอ่ะไม่แน่ใจเลย
หรือว่าเป็นแค่ สตอรี่ เอ็ม วี
ไม่ไม่ไม่ชัวร์เลยอันนี้
ก็แก๊งยากุซ่าไหมมันก็เลยมีความ
เออ
แต่เขาไม่ได้เป็นยากุซ่านี่
อาจจะเป็น feel เหมือนรับต่อมาปะจาก
เออ
น่าจะเฉพาะหนังป่ะผมว่า
ตระกูลเจ้าพ่อ
ใช่เพราะสีมันสดอยู่นะ
เออ
อันนี้เรา
<laughs> มีข้อรอยสัก
มันมันมันทำให้มูดภาพส่งเสริมส่งเสริม
เออ
อ๋อหญิงกับชายอยู่ด้วยกันแล้วทีนี้
อืม
เออ
ผู้ชายหันหลังให้แปลว่านายใหญ่
ถอดจริงด้วยนะเสื้อ
โคตรดีอ่ะ
บี ดีมาก
<laughs> คือจริงๆทุกคนดูทุกคนอาจจะรู้สึกว่าเราแบบว่าไม่ได้หูหาหูหาเท่าเดิมแล้วแต่ว่าแบบ
อืมอืม
ตั้งใจฟังอยู่
เออจะรู้สึก
เอา
ใช่
ว่า
จริง
ใช่
มันเป็น เอ็ม วี ที่ทำให้เราต้องรู้สึกว่าเราต้องตั้งใจ
โฟกัสอะหมายถึง่ว่าแบบเราอยากรู้เนื้อเรื่องอยากรู้ว่าแบบเขาจะเล่าอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ย
ใช อืม
เนื้อเรื่องแบบ
เพลงนี้ชื่ออะไรนะฮะ
นับปืนยอน
นับเป็นยอนออฟเมื่อกี้ผมฟังเป็นลามายอน
<laughs> หิวเหรอ
กินมาม่าเลย
ออกเลยตื่นเลย
ขอโทษครับนะครับ
อันนี้จริงๆอ่ะเป็นเพลงของ BIBI ที่เราชอบมากอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเออจริงๆเราดูมาแล้วแหละก็คือเพลงเขาเนี่ยออกมาสองปีแล้วเพลงนี้ก็คือที่เลือกมาให้ดูเพราะเรารู้สึกว่าแบบ
อืม
แม่งคือ เอ็ม วี ที่แบบ The Power of Women อะนึกออกปะคือมันเท่มันดูมีความแบบนี่แหละนี่แหละอะ
อืม อืม อืมอืม
เออเลยแบบโห BIBI เขาแบบด้วย attitude ด้วยแบบการแสดงออกอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึกเลยว่าแบบโหเป็นผู้หญิงที่แบบ
อืม
มีพลังมากอะ
ธีมเขาชัดเจนนะเพื่อที่จะการจะสื่ออะไรแบบเนี้ย
รู้สึก
เออ
inner คือแบบว่าถ้าเปรียบเทียบระหว่างฝั่งเพลงสากลก็แบบ
เออ
บิลลี่เลยนะ
เออใช่ปะ
แบบสายตาการเล่นอ่ะคือแบบ
แบบ
inner คือแบบบิลลี่อ่ะ
เออ
แต่นี่แบบ BIBI คือแบบว่าอือหือตัวแม่วงการหนังเกาหลี
เถื่อนกว่าหน่อย
เออเออเออ
เถื่อนกว่าบิลลี่หน่อย เราจับผู้ชายใส่กรงหมาเอาน้ำฉีดเออก็ดีดีดีรู้สึกว่าเป็นแบบเนาะเป็นรสชาติใหม่ๆบ้างจาก
อย่า
อืม
ฝั่งแบบของเคป๊อปอะไรเงี้ย
เรื่องมันทำให้เราแบบเห็นอะไรในสังคม
เออ
ของเขาด้วยนะมันแบบ
เออเออเออ
ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นตั้งแต่ต้นเรื่องแปลว่าแบบ
อืม
แล้วพอมันเกิดการเปลี่ยนแปลงในครอบครัวขึ้นมามันทำให้เขาแบบต้องสู้อะไรสักอย่างขึ้นมาแบบฉันจะไม่ยอมแล้วนะแกจะเป็นผู้ชายมีอำนาจแค่ไหนฉันก็ไม่ยอมแล้วอ่ะ
เออ เออ
แต่อันนี้ก็เหมือนแบบ story ก็แบบเหมือนแบบแสดงความเป็นแบบเขาเรียกไงอะ เออสิทธิเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมของของผู้หญิงหรือป่ะอะไรเงี้ยที่แบบว่าผู้ชายความเป็นใหญ่แต่ว่าพยายามกดขี่ผู้หญิง
อ่า อ่า
จนผู้หญิงต้องแบบลุกออกขึ้นมาสู้อ่ะอย่างที่อุ้มบอกอะไรเงี้ยเออ
เออ เออเออเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบเลยคือฉันชอบการแสดงของ BIBI มากชอบการแบบเล่นแบบจิตจิตนิดนึงอะ
อืมอืมอืมเออ
กลัวมีมี
ดูจิตจิต
เออ
พวกคำว่ากลัวมาอยู่
ดูบ้าๆอะไรอย่างงี้เลยมันแบบอุ้ยมันซีดอ่ะมันเข็ดฟันอ่ะมันสะใจอ่ะ
เออ แต่รู้สึกว่าเขาเรียกอะไรพวก culture แบบพวกของเกาหลีอ่ะมีความแบบมีกลิ่นอายออกความญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้ด้วยป่ะ
อืม อืมอ่าใช่
อืม
มันเหมือนมีความใกล้เคียงกันหรือเปล่าพวกระหว่างสองประเทศเนี่ยอืม
มัน เออฉันว่าวัฒนธรรมมันใกล้ๆกันแล้วก็แบบรับกันไปรับกันมาอะไรอย่างเงี้ยเออ
เพราะว่าจาก
อืม
เปิดภาพแบบภาพแรกเนี่ยมันคือแบบว่าถ้าอย่างญี่ปุ่นอ่ะเขาเรียกพวกยากุซ่าอย่างเงี้
ใช
อ่า
ยแบบมาเฟีย่เงี้ยแต่ว่าเกาหลีอ่ะไม่รู้ว่ามันเป็นคำว่าอะไร
เรียกว่าอะไร
<laughs> เออเป็น
แต่ถ้าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะฮะ
feel แบบ เป็น feel แบบมาเฟียมาเฟียหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
เออแต่ว่า
แบบไม่รู้ว่าเขานิยามมาเฟียของเกาหลีว่าอะไรอะไรเงี้ย
เออแต่เออมันก็มีกลิ่นของความเป็นญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันเออในความคิดของ
อืมอืมอืม
ใช่มันจะมีอำนาจแบบ
ฉันนะนะ
มีความแบบลูกน้องอะไรแบบ
เอ
เออ
เนี้ย
อแล้วแบบนี้ชอบซีนนี้มากที่เหมือนเดินมาแบบเป็นแก๊งใช่ปะชุดดำแล้วก็
เออ
BIBI อยู่ข้างหน้ามันเป็น
อืม
เออ
นำแล้วก็ข้างหลังอะก็เป็น feel แบบบอดี้การ์ดแต่ว่าเป็นผู้หญิงหมดเลยอะไรเงี้ยแบบโห
อ่าเออ
powerful มาก
จริง
ป่ะงั้นเดี๋ยวก็ประมาณนี้ละกันสำหรับนับปืนยอนเดี๋ยวเราไปดูกันอีกเพลงหนึ่งจะบอกว่าเพลงเนี้ยเป็นเพลงที่คนละสี กับนับปืนยอน แต่ว่าฉันคิดว่ามันเป็นการ embrace woman power ในอีกทางหนึ่งเหมือนกัน
อีกสี่หมายถึงความว่าเมื่อกี้
อืม
คนเอ่อ
dark อันนี้สดใสเหรอ
คนละ direction ละกันเออ
colorful เหรอแต่ก็ยังแบบมีธีมเรียกแบบเรียกร้องสิทธิอยู่ใช่ไหม
เออไม่รู้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า เออ
รอเลย
ป้าถ้าอย่างนั้นไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดู Derre จาก BIBI กันเลยค่ะ
โอ้ย
อุ้ยเฟรมภาพแบบนี้มาอีกแล้วสี่ต่อสาม
ดีนะ
เดี๋ยวไปโรงเรียนเห็นไหม
จัดเฟรมสวยนะ
No
อะไรอะ ตัวตบ
ชวนเล่นบอลเหรอ อุ้ย
โอ้โหมีเหงื่อให้ด้วยเซ็กซี่อ่ะ
แล้วก็โปรงโคตรสั้น เอ้ยแต่ว่าอันเนี้ย mood ภาพมันก็ดูมีความเป็นแบบภาพยนตร์ญี่ปุ่นอยู่นะ
อืม
เออ
แหมด้วยแบบแสงอะไรอย่างเงี้ยที่ใส่
ความสดใสอ่ะ
เออ
ฟุ้งๆชัดเลย
อันนี้เขาจะสื่ออะไร
รู้อย่างว่าเราเรื่องอะไร
เซ็กซี่
เออ
มีความเซ็กซี่ด้วย
เอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ หญิงรักหญิง
เอ้ย เก่งมาก
ไม่แต่ว่าไอ้มุมภาพที่แบบน้ำหยดตรงคางเนี่ยมันก็สื่อถึง
เออ
เออ
นัยยะทางแบบ
ตายเซ็กชวลนิดนึง
เออประมาณนั้น อะไรโดนโดนทำของอะน้ำ
อืม มนต์สะกดไปแล้ว
ขอน้ำทำน้ำอ่ะน้ำคุณใส่
อุ้ยอุ้ยใช่ด้วย
놀라워 넌 언 제나 예상 밖을 맴돌지.
อุ้ย ดี
신기해 특이해 보다 앞서
เห็นไหม
사람들 사이 에서 눈 을 확 들어오지.
แล้วเพลงก็คนละอารมณ์กับยายเมื่อกี้เลย
예쁘다 멋지다 보다 값져
อุ้ย ทำไมมันน่ารักขนาดนี้
갖고 싶지 만지고 싶지 품에 쏙 넣어 두고 싶지 절 대 날 벗어나지 못하게.
อุ้ย อุ้ยแล้วเห็นแดนเซอร์เมื่อกี้นี้เลิศอ่ะ
But baby I'm smarter than others. 제발로 너를 내게 줄 게 너 조차
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ
알 지도 못 하게.
อุ้ยไปทุกที่เลย
Two, three, never let you know, yeah, you never know that pop, pop, pop inside of me, baby.
น่ารักอะใส่แว่น อะ
I hope you
เชี่ยแบบอย่างน่ารักอะ
I don't wanna say directly.
คาวาอี้
Don't cross the line, we keep it secret that I'm happy with it. Shh, mm, never let you know.
อุ้ยข้างรักเวอร์ อ่ะ
Good food and a good love, good roof over you. Get you that. Head well when you play games, sandwich make it juicy.
ยังมีความ เท่อยู่นะนิดนึงนิดนึง
Kiss and a hug,
เออเฮ้ยแต่ว่าวิธีการร้องก็ยังเป็นแบบเอกลักษณ์เขาเนอะ
관심 when you
เหมือนแบบร้องเหมือนพูดแบบกระซิบอะไรอย่างเงี้ย
Compliment you when I find out that's lying. I'm feeling such a 보고 싶지 잡아뜯고 싶지 손에 쥐어 터뜨리고 싶지 절대 날 벗어나 지 못하게.
เล่าเรื่อง <laughs> เออ
But baby I'm decent human. 제발로 너를 내게 줄게. 너조차 알지도 못하게.
คือ BIBI
Never let you know, yeah, you
แต่งอะไรแบบเนี้ย
that pop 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 inside of me, baby.
แล้วใส่แว่นเมื่อกี้คือแบบ
Hope you will get it.
น่ารักอะ
Dramatic remix. I don't wanna say directly.
เออ
Don't cross the line, we keep it secret and I'm happy with it. Shh, mm, Never let you know. Oh, good food and a good love. Girl, you
ท่าเต้นน่ารักมากอ่ะ
น้องแมวอ่ะท่าเป็นแมวเมียว
เออ
Hit long when you play games.
เมียว
Gonna watch make it juicy. Kiss and a hug, yeah, gonna move on. Shim cheering you up when you hit your bottom. Compliment you when I find out that's why
เขาใช้ dolly เยอะมากเลย อะ
that you happy way.
เฮ้ยไฟไหม้โรงเรียน เฮ้ย
เฮ้ย
คัดเขาดีมาก
เฮ้ยอันนี้เจ๋งอะ
feel stop motion เหรอ
เออ ไป
โอ้อย่าเข้าเลย
อีอะไฟไหม้โรงเรียน ไม่ได้เรารักเขา
อ๋อเราต้องโอ้ โอ้ย โอ้
นี่เป็นไง
แล้วระเบิดตู้มด้านหลังนี่ป่ะ
แข็งแกร่งเวอร์ แม้เป็นผู้หญิงก็ดูแลได้นะคะ
เออ
เอ้ย
อุ้ย
จะเอ๋
น่ากลัวอีกแล้วไอ้บี
ยอด
ดีนะ ฉันชอบเลย รู้สึกว่า
ความคุ้นๆนะครับเนี่ยดีนะ
<laughs> รู้สึกว่า เออ มันเป็นคนละสีกับน้ำปืนยอนเมื่อกี้นี้เนาะ แต่ว่ารู้สึกว่าแบบ เออ มันก็ยังมีความแบบว่าเล่าเรื่องของ รู้สึกว่า เออ เขามีการสื่อสารประเด็นทางสังคมนิดนึง แล้วก็
อืม
จริงๆรู้สึกว่ามันเท่มากเลยอะ หมายถึงว่าอย่างนับปืนยอนเมื่อกี้เนี้ย มันพูดถึงเรื่องของความเป็นแบบ
เฟมินิสต์
เออ แบบ power of women อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็
อืม
เอ็ม วี เพลงนี้มันก็จะ เออ มันก็สื่อตรงตัวตามงานภาพมันอะเนาะก็คือความเป็นแบบว่า
อืม
เออ ผู้หญิงที่ชอบผู้หญิงเหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่
เรารู้สึกว่า อุ้ยมันเท่มากเลยอะ คิดดูว่าในสภาพสังคมที่เขาแบบว่ากีดกัน แอล จี บี ที คิวแล้วก็กดผู้หญิงขนาดนั้น
อืม
แต่ BIBI ก็ยังเลือกที่จะแบบ
อืม
represent direction ของตัวเอง เล่าเรื่องที่ตัวเองอยากจะเล่าโดยที่
ฉันรักคนนี้อ่ะ
เออ โดยที่ไม่ได้สนใจว่า เออ สังคมบ้านเมืองจะเป็นยังไง แต่ว่าฉันอยากเล่าเรื่องนี้
อืม
ฉันอยากพูดเรื่องนี้ แล้วเขาก็ทำออกมาได้เจ๋ง แล้วก็เก๋มากอะ
อืม
ใช่
เออ สื่อสารถึงความเป็นตัวตนของเขาได้แบบ โห มัน powerful มาก เออ บน mood and tone ของความแบบน่ารักสดใสใน Derre เมื่อกี้เนี่ย เราก็รู้สึกว่า เออ แบบ เออ มันมีหลายซีนเหมือนกันที่ทำให้เราแบบ คิดอะไรบางอย่างขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
คือโอเค มันก็เล่ามาประมาณนึงเนาะในเรื่องอะว่าแบบ เออ เขาก็ชอบผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ใช่ใช่
เออ
เพื่อนในห้องเดียวกัน
เออ หมายถึงว่ามันก็มีซีนที่แบบว่า เออ ตัวละครอาจจะเหมือนใส่กระโปรงสั้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบบมันมีให้เห็นถึงความแบบ
เออ
comfort ที่เขาจะแบบอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย
ใช่
กับมันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนเป็นนักเรียนชายวิดพื้นอยู่
อ่า
แล้วเหมือน BIBI ใส่กางเกงขาสั้น แต่ว่าพออยู่ท่ามกลางนักเรียนชาย
อ่า
BIBI แบบเหมือนไม่มั่นใจ แล้วแบบเออดึงกางเกงลงอะไรเงี้ย
อ่า
มันก็แบบ เออ ไม่รู้สำหรับฉันในฐานะที่ฉันเป็นผู้หญิงหญิงสาว
อืม
ฉันว่ามันก็ให้ทำให้เห็นภาพของความแบบว่าความ insecure ของผู้หญิงในสังคม
อืม
อืม
ดีว่าแบบเออจริงๆแล้วมันมันก็แอบแบบน่ากลัวเหมือนกันอะไรเงี้ยโดยรวมเรารู้สึกว่าแบบโห
อืม
BIBI แม่ง โคตรเจ๋งเลยอะแบบว่าแบบเขามีความเป็นศิลปินการสื่อสารงานศิลปะอย่างเต็มเปี่ยมอะไรเงี้ยเออสื่อสาร
ใช่
message ที่อยากเล่าผ่านเพลงของตัวเองผ่าน character ของตัวเองได้แบบสุดยอดมาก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 
แล้วก็แบบชอบตอนท้ายที่ว่าบุ้มอ่ะ
เออ
อาคารบุ้มอ่ะอุ้ย แบบเสี่ยงชีวิตตัวเองเข้าไปช่วยเขามันคือความรักที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นชายหญิงอ่ะ
อุ้ย เออ
อืม
เข้าใจป่ะแบบ
เออไม่แล้วเรารู้สึกว่ามันเจ๋งตรงที่ว่าปกติไอซีนที่แบบอุ้มผู้หญิงออกมาจากกองเพลิงแม่งจะภาพจำว่าเป็นผู้ชายเว้ย
อืม ใช่แล้วมันมีอะไรนะเขม่าวควันอ่ะเหมือนหิมะในแบบซีรีส์อ่ะมันแบบ
เออ เออ นั่นแหละ
ว่ารอลุ้นนะว่ามันจะมีบึ้มระเบิดตัวข้างหลังทีตรงไหนคือแบบเท่เลยอ่ะ
หนึ่งดอกอ่ะ
แบบ feel แบบคาวบอยอ่ะ
จริงจริงจริง เออจริง
แต่ชอบงานภาพนะถูกจริตเลยอ่ะ
ใช่
คือแบบเป็นคนชอบเสพแบบหนังญี่ปุ่นโทน
เออเนาะ
อ่
ญี่ปุ่นอยู่แล้วแบ
เออ
า
บคือแบบพวกโทนแบบมูจิแบบพวกฟุ้งๆแบบส
อ่า
อืม
ดใสพวกรักความสดใสอะไรอย่างงี้
อ่าอ่าอ่า
เออคือแบบภาพแบบมันก็โทนแบบว่ามีความฟุ้งมีความแบบว่ารักอันบริสุทธิ์อะไรเงี้ย
อืม ใช
เออ
่
เออ
รวมไปถึงแบบแสงหรือว่าวิธีการที่เขา
ใช่
ใช
ใช้ในเรื่อง
่
ใช่
ด้วยอะแบบเออนี่ชอบมาก
cutting ดีมากแบบมัน
อืม
คัดคัดกันแบบแล้วก็แบบซูม
เออ
อืมชอบชอบซีนนี้นะ stop motion อะ
เออใช่ปะที่แบบอะ
ที่แบบค่อยๆซูมเอาออกมาเออเป็นเป็นภาพแบบติดปะติดปะ
แล้วเป็น BIBI ตัดแปะ
ตัดแปะ
ไอ้ตัดแปะตัดแปะติดปะอะไร
เออเป็นคอลลาจ
อืม
อันนี้เมื่อกี้มุกนะครับ
เออ
ลมแบบเหมือน friendship ยังไงไม่รู้อ่ะ
อ่า
อ๋อ
แล้วแบบเอาภาพมาแปะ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 แล้วก็แบบเขียนนู่นนี่นั่นเอออ่ะใช่
มีความเหมือนแบบ เออ เออเหมือนตัวเราตอนมัธยมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขียนถึง
เออ
ใช่ใช่
คนที่ชอบ
เออแล้วก็ชอบแบบถ้าเต้นใน เอ็ม วี มันมีความแบบคิ้วๆแล้วก็
เออ
แดนเซอร์ไม่รู้เขาเรียกอะไรนะเออ
เออแดนเซอร์แดนเซอร์
แดนเซอร์ที่เต้นที่เต้นด้วยกันอ่ะ
นอกจากผู้หญิงแล้วมีผู้ชายด้วย
ใช
เออใช่
ในค่วามแบบผู้ชายเนี่ยไม่สื่อถึงความแบบว่าท่าเต้นแบบดูแข็งแรงเหมือนผู้ชายนะ
เออ masculine เนาะแต่ว่า
มีความแบบว่าเขาเรียกไงสีหน้าท่าทาง
จริง
เออจริง
มีความแบบ
ท่าทางแบบคิ้วๆแล้วแบบ
เออมีความแบบว่าเป็นทางในทางเพศที่สอง แอล จี บีที
เออ
อะไรเงี้ยเออ
เออเออจริงรู้สึกว่าเออนอกจากแง่มุมของการที่เล่าเรื่องแบบว่าเออผู้หญิงชอบผู้หญิงแล้วเราก็ยังเห็นแบบมุมมองความหลากหลายทางเพศ
อืมอืม
อืม
อื่นๆใน เอ็ม วีตัวดีด้วยอะไรเงี้ย
ชายชายแบบนี้ก็มี
เออก็เลยรู้สึกโอ้โหเขาเป็นศิลปินที่เจ๋งเนาะ BIBI แบบว่า
ใช่ใช่
แบบแทรกซึมแบบสื่อ
เออ
ได้แบบหลากหลายมากอ่ะ
ไม่รู้นะว่าทุกคนที่เคยดูจะคิดยังไงแต่ว่ารู้สึกว่า เอ็ม วี อื่นๆหรือศิลปินอื่นๆวงอื่นๆเนี่ยแบบพวกแดนเซอร์หรือหางเครื่องอะไรเงี้ย <laughs> ไม่รู้ใช้คำอะไรอ่ะ
หางเครื่องเหรอโอเค เออหางเครื่องหางเครื่อง
เออ ก็แบบพวก back backup ใช่ไหม
เออ
back เออใช้คำ
เออ backup backup
เออ
เออไม่ใช่หางเครื่องนะครับ
ถ้าชายถ้าชายก็จะมีความแบบแข็งแกร่งหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหม
เออ
เออ
ส่วนใหญ่แบบ backup เท่าที่จะรู้มาแบบเท่าที่แบบสัมผัสอะไรอย่างงี้มาอะไรเงี้ยก็แบบไปทางแบบ แอล จี บี ที สักส่วนใหญ่อย่างงี้เพื่อ
อ่
อ๋อ
มาเต้น backup แล้วก็เต้นแบบในไลน์ผู้ชายอะไรอย่างงี้แต่ในความแบบเหมือนเขาจะตั้งใจเปล่าก็
า เออ
เออ
ไม่รู้นะให้แบบว่ามีความจริตของตัวแม่อยู่
เออเออเออ อ่
อ๋
ด้วยอ่าเพื่อให้สื่อ
าเออเออเออ
อใช่ใช่
รู้ว่าเออ นี่คือ แอล จี บี ที นะ
เออคือความหลากหลายในอีกแง่มุมหนึ่ง
ใช่ความหลากหลายของทางเพศใน
เออ
แล้วมันดีอ่ะมันมันน่ารักอ่ะแบบ
มุมของแดนเซอร์หรือแบบ
เออมันน่ารักเนาะมันแบบ
มันดูคิ้วมากอ่ะ
อืม
โอเคด้วยความที่เราดูกันรอบเดียวแล้วก็แบบ recap เลยอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเก็บได้ไม่หมดทุกประเด็นที่เขาพยายามจะสื่อสารอะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าในบางประเด็นที่เราจับ
อืม ใช่
อืม
ได้มัน smooth มากเลยอะหมาย
อืม
อืม
ถึงว่าแบบเออมันแทรกซึมเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยอยู่ใน เอ็ม วี แบบเออบน mood and tone ที่มันดูแบบมีความเป็นหนั่งญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าเออเขาเก่งมากเลยอะแบบ
ใช
แล้วก็เรื่องในการเลือกใช้แบบงานภาพ
อืม
อืม
ถ้าในหนังก็ในหนังหรือแบบที่อื่นๆอะไรเงี้ยเวลาแบบภาพจะนำเสนอหรือแบบจะสื่ออะไรเขาจะเรียกว่าแบบพวกสัญญา
อ่
อืม
อ่า
า symbol
รู้สึกรู้สึกว่าในใน เอ็ม วี ตัวเนี้ยในงานภาพอ่ะมันมีสัญญาเกี่ยวกับ
เออมีสัญญาอยู่เยอะ
มีความแบบว่าอันนี้ไม่รู้ว่าจะคนอื่นคิดตรงไหมนะครับคือในช่วงช่วงแรกอ่ะก็คือแบบอย่างที่แบบดื่มน้ำอย่างเงี้ย
อ่าอ่ามันมี
อืม
อ่ะ
มันมีเมฆรู้สึกว่ามันมีสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเพศอยู่
ใช่ ใช่มีสัญญาณอยู่ในเรื่องเพศแบบว่าเออสื่อไปทางนั้น
เออเออ
อืม
อ่าอ่าเพราะว่าจากมันเป็นพวกงานภาพสัญญาที่แบบเราเห็นกันทั่วไปอยู่แล้วแล้วเรารู้ว่า
เออเออเออ
ใช่
เอออันเนี้ยมันจะต้องสื่อเกี่ยวกับพวก
เออเออเออ เออรู้สึกรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน
เรื่องแบบนั้นเออ
เออว่ามันมีการสื่อถึงสัญญาของเรื่องเพศอยู่ด้วยแต่ว่า
ใช่ใช่
จั่วหัวมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
เออใช่หมายถึงว่าตัวเราเองเราก็รู้สึกได้เหมือนกัน
ใช่ใช
อืม่
แต่ว่ายังไม่แน่ใจว่าเออ direction ของอันเนี้ยมันหมายถึงว่าสื่อสารเรื่องอะไรนั่นแหละอย่างที่บอกด้วยความที่เราดูกันรอบเดียวเนาะทุกคนก็อาจจะยัง catch ได้ไม่หมดแต่ว่า
อืม
เดี๋ยวจะกลับไปดูอีก BIBI ก็อ่ะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับ BIBI ก็เป็นรสชาติใหม่ๆบ้างที่เอามา
ครับ
จริง
นำเสนอทั้งสองคนอันนี้ไม่ใช่ในแง่ของเกิร์ลกรุ๊ปหรือว่าบอยแบนด์และแต่ว่าเป็นอ่ะ
อืม
อืม
ศิลปินหญิงเดี่ยวที่แบบมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคนหนึ่งใช่ก็อ่ะถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะอยากให้พวกเราเนี่ย
เดี่ยว ดี
react คอนเทนต์อะไรไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือเป็นคอนเทนต์อะไรก็ได้เลยที่เป็นแบบว่าวิดีโอเนาะเราก็
อืม
อืม
อยากจะลองคอนเทนต์เอ้ย react คอนเทนต์อื่นๆกันดูเหมือนกันอะไรอย่างงี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์
ใช่
กดแชร์
กดแชร์กด Subscribe นะคะให้กับพวกเรา
ซับสไครบ์
ahope Creators ด้วยแล้วก็ไว้เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ